มาละเด้อ มาละเด้อพี่น้อง มาเอาแนวมันไปไว้ มาเอาในมันไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ถ้าตื่นสวยเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวไทยสาวลาว Channel ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้ามารับชมคลิปของบ่าวไทยสาวลาวนะครับเนาะ มื้อนี้กะมีเมนูเนาะ เมนูมื้อนี้กะตำขนมจีนเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนี่พี่น้อง ตำขนมจีนใหญ่ๆ เลยเนี่ย โจ๊ะๆ เลยพี่น้องเอ้ย แดงๆ เลยพี่น้อง บักพริกบักหลาย ถึงบักพริกผง แล้วก็มีผักขาพี่น้อง ชะอมเนาะ คนไทยเขาเอิ้นผักขางามๆ เลย ยอดงามๆ เลยพี่น้อง แล้วก็มีถั่วพูพี่น้อง มากินกับ แล้วก็นี่พี่น้อง แกงไก่ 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 แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันกินข้าวกะหาแนวกินมากินนำกันเด้อพี่น้อง รับชมช่องบ่าวไทยสาวลาวไปกะกินไปนำกันพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ โจ๊ะๆ พี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ถึงใจ กรอบๆ เลยพี่น้อง ไปซื้อมาเช้านี้พี่น้อง ถั่วพูกะ 10 บาทได้สองอัน พี่น้อง คำใหญ่ๆ พี่น้อง ต่อคำใหญ่ๆ อู้ เผ็ดครับพี่น้องเอ้ย สะใจ กระเทียมพี่น้อง กระเทียม ผักขางามเลยพี่น้องเอ้ย ผักขากะโลละ 80 บาท อยู่คลองเตยแพง บ้านเฮาปลูกกินฟรีพี่น้องเอ้ย มันเจ้าของมันแพง อยู่กรุงเทพฯ พี่น้อง ต้มไก่ ต้มไก่ ลองเบิ่งพี่น้อง สดโอะโอะพี่น้อง อู้ น้ำ พี่น้องเอ้ย ตอนใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย ต้มไก่ ลองคอ ลองคอ ถูกใจพี่น้อง ถูกใจ มันเนี่ย เมนูมันเนี่ย ปลูกงามเนี่ย คือพ้ออยู่บ้านเฮาพี่น้อง ปลูกไว้งามๆ บ่มีไผกิน แบบมากรุงเทพฯ ซื้อเขากิน เสียดายพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮา มีแต่แบบงามๆ ปลอดสารพิษ อยู่บ้านเฮาปลอดสารพิษ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะฝากกดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง ฝากกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเอ้ย ได้เบิ่งคลิปบ่าวไทยสาวลาว เดี๋ยวพยายามหาเวลาว่างมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเมนู เผ็ดอะ ผักขาต้นใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย กินกับตำบักหุ่ง กินกับตำบักแตงพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ ผักขาบ้านเฮา น้ำมูกไหลแล้ว ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เผ็ดอีหลี เมนูนี่ แจ๋ว